วันก็จะไปเติมอีกนะครับ หมดยังครับ เดี๋ยวนะครับ กล้องอ่ะกล้องพี่จุนมาครับ ขอเป็นรูปแล้วก็วิดีโอ วิดีโอไปส่งให้ไอ้เสียลงอัพเสียบลง YouTube ช่องสาวหน่อย อันนี้เอาอะไรก่อน เอารูปหรือวิดีโอ เอารูปก่อนเนาะ มาครับ นับน้ำเนี่ย จุน นับไปเลย เมื่อกี้ JO1 นะครับ นี่ ถ้า JO2 เรา 2 ต้องสู้ๆเนาะ 2 นี่ครับ JO2 นะครับ JO2 หรือเครื่องหมายสู้ๆนะครับ ขออนุญาตนะครับ นับมาพี่จุนนับมา ขออนุญาตนะเหมือนเดิมนะครับ สู้ๆเหมือนเดิมนะครับ JO2 ตรงนี้นะ เอาอย่างนี้เครื่องหมายนี้น่ารักมากเลยใช่เลย ถ้า JO2 เครื่องหมายเดียวกันนะครับ ของท่านถนัดขวานะครับ ผมถนัดซ้ายครับ ขวานะฮะนี่คือถ้าทำอย่างนี้เรารู้กันนะครับ ถ้าเราเจอกัน ถ้าผมถามหน้าเวทีหรือไปเจอหน้าเวที ถ้าทำอย่างนี้เป็นสัญลักษณ์ นี่ครับนี่ นี่อย่างนี้คือ JO2 เรารู้กันไง นี่นะฮะ JO2 นะครับ ตรงนี้ฮะตรงนี้ หัวไปหาหัวใจครับ JO2 JO2 ครับ สัญลักษณ์นี้เลย นับนับนับ ฟังอาจารย์ก่อน ผมจะทำคลิป 8 นาทีนะครับ จะเดินใช้มุมกล้องเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้เห็นแทบทุกคนนะครับ JO2 แล้วจะอัพลง YouTube ช่องสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่จุนมา แล้วไอ้ก็จะเดิน ไปเรื่อยเดินมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พูดพร้อมกันตอนสุดท้ายนะครับ JO2 รวยรวยเฮงเฮงปังปัง นะครับรวยรวยเฮงเฮงปังปัง นะครับพร้อมกันนะครับ ตอนสุดท้ายนะครับอันนั้นนะครับ อ่ะงานตามไอ้เลย สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรแพงครับสดๆนะครับ ตอนนี้เป็นการเรียนรู้โซเชียลครั้งที่ 2 ครับกับ JO2 เดี๋ยวมาเมืองเลยครับนี่เป็นบรรยากาศสดหลังการเรียนการสอนนะครับ สุดยอดมากเลยครับ วันนี้จากวิทยากรผู้สำเร็จอีกหนึ่งท่านครับท่านประธานห้างครับนี่ สุดยอดมากครับพร้อมกับหลายๆคนเลยนะครับนี่พี่หลานกับมากครับคุณก็มากพ่อเอกแน่หน่อยนี่วิทยากรนะครับอาจารย์ของเราเสียนนท์ ของพี่แบงค์ทองทุ่งครับนะครับ แล้วก็นี่ครับสมาชิก JO2 เราเย้ ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ สุดยอดครับนี่ครั้งที่สองพระเอกมากวงศิลป์ครับนี่ลูกไส้พวีรพงษ์วงศิลป์ครับนี่ภาคสาวน้อยกับพี่เรื่องครับวีรพงษ์วงศิลป์น้ำเด้อพี่น้องเด้อไปนะครับชื่นชมหน้าเวทีได้เลยเพราะอาชิตากับแม่วางองค์อิงเนอะนะครับนี่ศิลปิน อีสานนะครับนี่ ผับที่ดังในพัทยาแล้วก็รถแห่นะครับ แล้วก็ JO2 หลายๆคนเลยครับนี่สุดยอดมากครับ ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ ดีใจครับ วันนี้เราเริ่มกันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนฮอดเวลา1 ทุ่มครับพี่น้องครับนี่สุดยอดเลยครับนี่โอ้โห สุดยอดครับอ้าวเด็กชายนงกับมาด้วยนี่นี่ครับนี่ ฝากด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ YouTube หรือทางด้านเพจที่ลงท้ายด้วย JO2 Official นะครับนี่ฝากเป็นกำลังใจครับนี่ สุดยอดครับนี่แหละว่าที่เศรษฐีคนใหม่ครับนี่ ทุกคนเลยนะครับเนี่ยสุดยอดนะครับ 146 ชีวิตนะครับที่ลงทะเบียนในวันนี้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ หลายคนมาจากต่างจังหวัด ไหนคนไหนมาจากกรุงเทพครับ โอ้โห ใหญ่เลย อันนี้ภาคกลางคนไหนมานอกเหนือจากกรุงเทพครับ ไหนนะครับไหนพี่คนนี้ ประเทศโปแลนด์ มาจาก กับวันที่ 19การตั้งใจมามือนี้เด็กความรู้อย่างไงครับได้ความรู้ป่ะครับ โอ้โห สุดยอดมาก ว้าวจากโปแลนด์แล้วจะกลับโปแลนด์แล้วนะครับ อีกไม่กี่วันนี้ อันนี้คุณแม่มาจากไหนครับเนี่ย โอ้บุรีรัมย์ภาคกลางภาคกลางที่เซเนี่ยภาคกลาง โอ้ชลบุรี โอ้ชลบุรี อะไรนะครับ โอ้ปทุมธานีก็มานะครับปทุมธานีก็มา
กาญจนบุรีครับกาญจนบุรีแต่คนพิจิตรครับ
โอ้โหกาญจนบุรี
สีเกตกันมากครับสีเกต
เดี๋ยวเรื่องไปภาคกลางคนภาคใต้มาบ้างครับภาคใต้มีบ่ ภาคใต้มีไหม
มาจากภาคใต้ครับ
ร้อยเอ็ดอยู่ไหนร้อยเอ็ด อุบลมาบ่อุบลมีบ่
สีเกตครับสีเกต
ศรีสะเกษ ยโส อุดร เลย ชัยภูมิ ไหนจังหวัดไหนอีกครับจังหวัดไหนอีกครับ สกลนครเพชรบูรณ์
ตอนนี้กำลังปิดจ็อบนะคะ เสร็จจากการอบรม
เป็นครั้งที่สองที่ประธานนะครับอันนี้ผู้สำเร็จทางด้านโซเชียล
J
ร่วมบรรยายเป็นครั้งที่สองแล้วมาบอก
ของ JO2 นะคะ ตระกูล JO2 ก็เสร็จสิ้นจบลงแล้วนี่การเป็นการถ่ายรูปกันค่ะ ของทุกคนใน JO2 นะคะ
เอา
ความรู้นี้บอสโจให้ นี่ผมไม่ได้เรียนมา ครับแล้วมันตรงกันกับบอสโจสอนครับผมจะได้ มารอบสองก็เลยเอาศิลปินในค่ายมา เล่นเกมนะครับ แล้วก็มีรอบสามก็
ต้องไป
แน่น
นี่ สุดยอดเลยครับพี่ประธานนะครับ เป็นแสน20 นาทีคนชมเป็น และผ่านผมก็ธรรมดาครับพี่ประธานห่างเนาะครับ สุดยอดมากครับพี่ประธานวันนี้ถือว่ารบกวนเป็นมากนะครับขอบคุณครับพี่ประธาน